นะครับ ท่านที่จะนำไปแห่
ทีมงานเจบีนะครับ
ไปแห่ได้เลยนะครับเพราะว่าทางวัดเกิดเป็นเรา ไม่มีที่แห่นะ อันนี้ก็แจ้ง ไม่มีครับเพราะว่าในส่วนตอนนี้ไม่มีตักบาตรนะพระคุณเจ้าก็ไม่ได้ฉันนะใส่กล่อง ก็แจ้งรับทราบว่า ท่านที่นำกับข้าวมา ก็ต้องระวัง ไม่มีครับไม่มีนะ
แบตก็จะหมดวันนี้ที่ร้านทำเนี่ย
ในส่วนของวันที่9จากพระบาท
ต้องเก็บก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจบี
นะครับ
หนูไปเดินดูป้ายก่อนไม่รู้ป้ายอยู่ไหน
ไม่เป็นไรก็ถวาย9 ใบนะ
ชื่ออะไรอ่ะมาเหรอ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
หาดูป้ายที่ขวัญ
เพราะว่าเดี๋ยวท่านฉันเสร็จแล้วเราจะกลับมาถวายได้นะจัดมานะ
อุบลอินดี้ อุบลอินดี้ นี่ครับแขกโรงทานนะครับ
มันจะมีโรงงานเดี๋ยวนี้มีโรงงาน
ก็ได้เชิญครับเชิญนะได้เชิญท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว มีคนละเล็กคนละน้อยทำตาม
คนเยอะมาก
เรามีมากเรามีน้อยเราก็ทำได้ เพียงแต่น้ำที่เติมถึงแก้ว เราเติมไปก่อนเดี๋ยวมันก็เติม ว่าสร้างความดีเหนื่อยบ้างค่อยจางหาย แต่เครื่องหมายความดี เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ ในส่วนของ นะครับ ในส่วนของ ผ้าไตรนะครับผ้าไตรครับผ้าไตร ของถวายกฐินนะครับด้านหน้าครับด้านหน้า เราก็มาจดชื่อจดนามสกุลให้เรียบร้อยถ้าเกิดว่า จดชื่อจริงๆจดนามสกุลเป็นหลักฐานนะครับ
เยอะมาก กด ข้าวกล่อง น้ำ
ต้องรักษาตัวประมาทแย่งอภัย ถือว่าเป็นทุกใจ คนร้าย แต่บุญไม่
ไม่คันหนึ่ง
คน
ในการที่จะแจกนะครับ เหลืออีกคันหนึ่งยังไม่มา
แจ้งคณะกรรมการครับนำการ
รอก่อนนะครับเดี๋ยวคันหนึ่งกำลังมาอีก
แจ้งคณะกรรมการนะครับท่านติดต่อนะครับติดต่อมานะครับแจ้งไปครับแจ้งเลยครับแจ้งคณะกรรมการครับว่า ท่านวันนี้ก็ขอขอบคุณ
มาแล้วมาแล้วใกล้แล้ว
คุณแม่จำเรียงคุณแม่มะลิปาประตูนะที่ วันนี้ครับเป็นประธานในส่วนของ กฐินสามัคคี เป็นโรงทานใหญ่นะเราก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกัน เสริมบุญเสริมบารมีกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับก็ขอโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันในส่วนของงานทำบุญ ตั้งตนให้เป็น มงคลธรรม
มาเข้ามาเลย
ให้กับทุกคน มงคลธรรมนำตน
เอามาแก่น้ำ
พ้นความยากจน มงคลธรรมนำตนพ้นทุกข์ภัย
สองแถว
มงคลธรรมนำตน
มา ทิ้งระยะห่างด้วยนะครับระยะห่างด้วยระยะห่างด้วย
ทำให้ตน
ทิ้งระยะห่างด้วยระยะห่างหน่อย
แม้จะนอน ได้ ไม่ยาก
อย่าเข้ามาอย่างนี้ไม่เอา
เสร็จแล้วออกทางขวานะออกทางขวานะ
ถ้าเข้ามาอย่างนี้เดี๋ยวให้หยุดเดี๋ยวไม่ให้แจกเลยนะ
ได้บ้าง
เป็นสองแถวครับสองแถวพอ
จงตั้งใจทำบุญ